บนเวทีนี่มีมีวิญญาณเพชรฆาต
โอ้โห
ดูการดูการออกอาวุธของจุดขายทำไมได้ต่อยบ่อยๆครับโอ้ยงัดศอกอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ ยเข่าลอยนะครับมา และกติกาเส้นใหม่ครับสนุกตื่นเต้นมากขึ้น แม่ประเภทสองซ้ายนี่มาเยอะแล้วนะครับนี่ครับลูกนี้แหละครับ
เตะขวาอัดเข้าไปครับแม่อะไรสีแดงๆครับคุณเชื้อชายครับ
เลือดเลือดมาแล้วครับเลือดมาแล้วครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอ้าว อืมไปก้มอย่างนี้แม่เข้าทางพันฤทธิ์เลยครับนี่ครับ
โอ้โหสวนศอกซ้ายครับลูกนี้
โอ้ยฉบับของเกมการต่อสู้ล้วนๆ มาแล้วครับพันฤทธิ์ โอ้โหใต้สายโหดครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับใต้สายโหดจริงๆครับ
สายโหดมาแล้วครับพันฤทธิ์โอ้โหตัดลำตัว
โอ้โห นี่ครับดูการต่อยของพันฤทธิ์นะครับ ดูตัดลำตัวครับไม่รู้จะก้มยังไงแล้วครับ เตะหน้าขาตัดลำตัวต่อยหน้าสามจุดนี่โดนซันบราวน์ โอ้โหโอ้โหดูครับ งอเป็นเลขแปดไปแล้วครับจะอยู่จะไปจะอยู่หรือจะไปไหวหรือเปล่าครับ พอแล้วครับสามแผลแล้วครับโอ้ไม่ไหวครับเยอะเกินไปครับ
จบภาพช้าครับ เริ่มต้นนี่ก็เร่งเลยครับทางด้านของพันฤทธิ์ครับ
แม่ไปก้มไปมุดอย่างนี้นี่เข้าทางพันฤทธิ์เลยนะครับ เลือกเลยครับตอกโป๊กเข้าไปครับ เป่าตุกนั้นเห็นแล้วนะครับตอกไปทีทีที่สามนี่เห็นเลยครับว่าเลือดพุ่งออกมาครับ โอ้โหไม่รู้จะเย็บยังไงครับสามแผลครับ เวลายุติให้แพทย์สนามดูนี่มานั่งใกล้ๆอยู่ผู้บรรยายครับ ดูต่อยลำตัวครับ ซี่โครงด้านซ้ายมีลูกหนูขึ้นเลยครับคุณมานุษครับต่อยเข้าไปทีเดียว นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับด้านซ้ายนะครับนั่นครับมีลูกหนูขึ้นมาครับ กล้ามเนื้อมันช็อตมันแม่โดนไปหนักๆแบบนี้มันมันมัดตัวรวมกันโอ้โหแทงแต่ดอกครับ ไม่มีลูกไหนที่ออกเบาๆครับพันฤทธิ์
นี่เป็นครั้งที่สองนะครับให้แพทย์สนามเข้าไปดูนะครับ อ๋อครั้ง
นี่ครับ